ถ้าติดกระดุมเม็ดแรกถูกถูกหมด
ม เออวิศวะนี่ได้เงินเดือนเดือนเท่าไหร่
ผมขั้น
ประมาณ
ประมาณห้าหมื่น
ประมาณห้าหมื่นพระนี่ได้เดือนหนึ่งเท่าไหร่
พูดไม่ได้ครับเพราะว่าบางเดือนมันไม่เท่ากัน
เออ อ่าอ่าอ่าพูดไม่ได้กลัวมีคนมา
ใช่ <laughs> แต่แต่เอาแน่ๆเลยแน่ๆเลยอ่ะเดือนหนึ่งเกินแสนอยู่แล้ว
อืมอืมอืม อื
สบายสบายด้วยแบบเรา
ม
ไม่ต้องไปหาพระอะไรเยอะด้วย
แล้วก็ไม่ได้ทำทุกวันด้วยเนาะใช่ไหม
ใช่ครับแค่องค์เดียวบางทีก็จบเลย
ไม่ ไม่ได้ทำทั้งวันด้วย
ใช่ครับ
เออเออมุมนี้น่าสนใจอ่ะ
เป็นเป็นแบบผมถือว่าเวลาเนี่ย
อืม
คือสินทรัพย์ อย่างเดียวของชีวิตเลย
อืม
ใช่ไหมคุณตั้มถ้าเราไม่เอาเวลาเนี่ย
ครับ
ไปสร้างชีวิตเรานะ
ครับ
คนอื่นเนี่ยจะซื้อเวลาเราอะ ไปสร้างชีวิตเขา
อืมใช่
เวลาคืออย่างเดียวเพราะมันนับถอยหลังไม่ได้
ใช่
ทุกคนต้องไม่รู้แหละ
อืม
มีเวลายี่สิบสี่ชั่วโมงเท่ากันแต่ต้องแบ่งเวลาให้เท่ากัน
อืม ครับ